สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราได้จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับการเตรียมเอาดอกทุเรียนของต้นต้นนี้นะครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับเราได้ความรู้จากท่านอาจารย์ถาวรนะครับ ที่เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ได้มาให้ได้มาดูทุเรียนต้นนี้ ท่านดูโดยละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วแล้วท่านจึงให้แนวคิดอยู่เรื่องของการเอาดอกอยู่สามหลักใหญ่ๆดังนี้นะครับอ่ามาดูใกล้ๆเลยครับ เนี่ยอันดับแรกท่านเมื่อท่านดูตามใบทุเรียนทั้งหมดโดยองค์รวมแล้วท่านบอกว่าเนี่ยให้ดูตรงนี้นะครับ ลักษณะของใบทุเรียนที่มีความแก่ตันเนี่ยจะมีลักษณะเส้นสีเหลืองจากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ รวมทั้งใบทุเรียน ชูชันขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถือว่าใบทุเรียนต้นนี้มีความแก่เขียวเข้มทุเรียนต้นนี้มีอายุเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการที่จะเอาดอกในฤดูหนาวที่จะถึงนี่ท่านแนะไว้อยู่ สามประการนะครับหนึ่งก็คือดูลักษณะใบ อันที่สองเมื่อใบพร้อมอย่างนี้ความแก่เขียวเข้มอย่างนี้ ท่านบอกว่าให้หยุดให้ให้หยุดน้ำ การหยุดน้ำท่านบอกว่าให้หยุดไปสามวันหนึ่ง สอง สามวันที่สี่จึงเริ่มให้น้ำนะครับทำวนไปอย่างนี้เป็นสองรอบสามรอบจนกว่าต้นทุเรียนต้นนี้จะเริ่มฟอร์มตาดอกออกมา เมื่อต้นทุเรียนต้นนี้เริ่มฟอร์มตาดอกออกมาแล้วท่านจึงบอกว่าให้น้ำเลยทีนี้กระแทกน้ำไป อ่าแล้วค่อยดูลุ้นเป็นตามจังหวะจังหวะไปเรื่อยๆพอเขาออกลักษณะอ่าไข่ปลาตาปูออกมาแล้วจึงเริ่มขยับน้ำขึ้นไปเทคนิคอันนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากและก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ถาวร รวมทั้งทีมงานของคุณชำนาญนะครับที่เดินทางมาเยี่ยมที่สวนเราเมื่อวานนี้แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับเราก็จะดำเนินตามที่ท่านบอกถ้าหากว่า ท่านอาจารย์ถาวรไม่ได้ให้คำชี้แนะ กับเราเนี่ย ตัวผมเองก็คงจะให้น้ำไปเรื่อยๆด้วยเหตุผลที่ว่า เราจะรอให้ออกดอกประมาณเดือนธันวา ท่านบอกว่าถ้าให้น้ำช่วงนี้ไปเรื่อยๆนี่มันจะออกยอดออกมานั่นคือจุด จุดบอดถ้าหากว่าเขาแตกยอดออกมาแล้วมันจะเลื่อนไปอีกไม่น้อยกว่ายี่สิบวันหรือหนึ่งเดือนสองเดือนก็อาจจะเป็นในลักษณะดังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ถือโอกาสนี้ในการที่จะเริ่มเรียนรู้ จากต้นต้นนี้ต่อไปเรื่อยๆว่าขั้นตอนจาก ในการที่จะเอาดอกนั้นมันมีจุดสำคัญอยู่ ในความรู้สึกของเรานั้นเราก็ได้คุยกันอยู่บอกว่าการที่จะปลูกทุเรียนให้เจริญเติบโตปีที่หนึ่ง สอง สาม สี่นั้นมันก็พอไหวแต่ว่าเทคนิคที่ละเอียดอ่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะ เอาดอกนี่แหละมันเป็นความละเอียดอ่อนเป็นความรู้จากผู้มีประสบการณ์โดยตรงที่จะมาให้เรา ชี้แนะให้เราเราก็จะดำเนินการตามนั้น โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ถาวรนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดฉะเชิงเทรามาให้เคล็ดลับกับพวกเราเราก็จะได้นำเสนอต่อ เอฟ ซี ให้ รู้ในลักษณะอย่างนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำตามขั้นตอนที่ท่านแนะนำมาโอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ